นี่คือมะม่วง
ฮะ
มะม่วง อันนี้คือมะม่วง มะม่วงจริงๆ
มันม่วงจริงเลย
เออ ใครทราบว่าชื่อมะม่วงอะไรช่วยบอกด้วยนะคะ ปอกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
ไอไอไอ
ปอกมาแล้วเป็นมะเหลือง จะปอกให้ดู
ไอ้น้อยถึงไม่อร่อยเลยเฮีย
เหรอ เดี๋ยวลองดู อืม เป็นมะเหลืองไปแล้ว อืม อืม จากมะม่วงกลายเป็นมะเหลืองไปแล้ว อืม
แล้วมันหวานไหม มันสุกมันสุกแล้วมั้งเนาะ
อืม กลิ่นก็ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เลยอะ
แปดโมงพอดี เอาสีเหลืองเลยอะ อร่อยไหม
ก็มีรสหวานนะ ได้มานานแล้วไม่มีใครกิน อืม ก็หวานนะ ก็อร่อยนะ ลูกนี้นี่ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือละ ใช้ได้เลย อืม สำหรับสัมผัสแรกเปรี้ยว เคี้ยวไปเคี้ยวไปหวาน ใช้ได้ โอเคละ